เราว่างเราไทยเนาะเฮาต้องเข้าใจว่าเฮาเองได้พึ่งพาเพื่อนหลายกวัวเพื่อนพึ่งพาเฮาก็มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ความได้ขายมียอดขายหลายขึ้นแต่เพื่อนคาดเฮาเพื่อนกับโบายแต่ว่าถ้าเฮาคาดอาหารการกินคาดหลายสิ่งหลายอย่างทึกตัดคาดจากเพื่อนนี่เฮาลำบากเลยอันนี้คือความจริงโบแม่นไปย่อเพื่อนโบแมน่มนมาค่มโต อันนี้คือความจริงจากประเด็นดราม่าที่น้องเที่ยวไทยทานหนึ่งได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เมืองหลวงของซอปปอเล่าและเดบโต์เฟซบุกว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซ้อย ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบอธิบายเห็นว่าการเดินทางมาทองเที่ยวอยู่นครหลวงเวียงจันทร์เมืองหลวงของซอปปอลเล่าบ่าได้เป็นเรื่องที่อยุ่งแย่เชงกระเปียบได้คือดังเวียงจันทร์ตั้งอยู่ปากซอยทางเขา้ันของตัวเองอย่างได้กระตามจากแคปสั้นเวียงจันทร์กับแค่ปากซอยที่น้องเทียวไทยได้พวดเอาไว้ด้วยความองสือและมีเจตนาเดียคนเล่าจำนวนหนึ่งก็เห็นว่าพวดดังเกา่าเป็นการดูถูกบูรีนครหลวงเวียงจันทร์เมืองหลวงของตัวเอง จากความเข้าใจเนี่ยคนเล่ากลุ่มดังเก่าวก็ได้พากันเข้าไปคอมเมนต์ด่าว่าให้นองเที่ยวไทยจนกลายเป็นกระแสดา่าดังแะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันระหว่างคนเล่าด้วยกันเองอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์พอคนเล่าหลายคนเห็นหวา่านองเที่ยวไทยบดไดเห็นอย่างผิดในทางตรงกันข้ามนองเที่ยวไทยกําลังสวยโปรโมทการท่องเที่ยวเล่าเพื่อให้คนไทยอยากเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในซอปปอเล่าเพิ่มอีก นอกจากนี้คนเล่าหลายคนก็ได้เข้าไปคอมเมนต์เพื่อเตือนสติคนเล่าที่ได้เข้าไปคอมเมนต์ดาวาน้องเทียวไทยด้วยการอธิบายในทํานองที่ว่าสิ่งที่นองเทียวไทยได้โพสไปนั้นแมนมีเจตนาดีและมีผล้นเดียต่อการท่องเที่ยวเล่าเสิ่งสิงเทียน้องเทียวไทยได้โพสเอาไว้นั้นก็บเปียบได้ขึ้นดังเล่าไทยบานไก่เงื่อนเคียงกันเดินทางไปมาบี่ยงยากอยากจะมาเที่ยวย่ำได้ก็ได้ ซสงกระเปียบมได้คือดังแคบสัน้นเทียน้องเทียวไทยได้โพดเอาไว้ว่าเวียงจันกรแค่ปากส้อยต่อกับปรากฏการที่มีคนเล่าจำนวนหนึ่งได้เข้าไปด่าวาให้น้องเทียวไทยและในระยะที่ผ่านมาก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นกับบรรดาน้องเทียวไทยหลายครั้งต่อกับปรากฏการที่เกิดขึ้นคนเล่าจำนวนหนึ่งเห็นว่านี่เป็นผลมาจากการปลูกจิ้าเนื้ให้คนมีอาคาติตอกันดังตัวอย่างคนเล่าจำนวนหนึ่งได้โพดเอาไว้วา ถือบ่มสอนอิสรงคนไทยว่าเขาเคยเผาบ้านเผาเมืองตั้งแต่ศาสตรีแล้วหลงอยู่กับอดีตมีอคเตียเขาพูดยังหน่อยหนึ่งก็มีอคัดตีรวดส่วนอีกคนเด้พูดโอาไว,วา้วัยวประวัสสติศาสตร์สอนอีสคนเกียรติสร้งสางศาสตร์อื่นดังนั้นคนที่ถือรอล้อมมากมันก็สิรับหูรับตาสร้างบม่มีกินกยายมีคือความจริงสิวากรรมของคนเล่ากับแมน ส่วนอีกคนกระโผลเอาไว้ว่าการศึกษาเป็นสิ่งสําคัญบ้านเฮาถือปลูกสอนอคา,าติประเทศเพื่อนบ้านหลายเกินไปความเป็นจริงเฮาเพึงผ้าประเทศเพื่อนบ้านด้วยซ้ําต่อกับประเด็นอคา,าตีที่กําลังถือว่าถึงภายหลังมีประเด็นดราม่าทิศเสียอดีตนิดไอาดอลเล่าก็ได้พยายามออกมาอาธิบายว่าเล่าประเด็ปลูกฟังให้ประชาชนมีอาคาตีกับคนไทยและอธิบายว่าเล่าต้องเพึงผ้าประเทศไทยทุกอย่างไท้ขาดเล่าได้แต่เล่าขาดไทยบ่ได ดังนั้นทิศเสียจึงได้เชินสวนให้ทุกคนยึดมีอาคาติต่อกันแล้วหันมาหักแพ่งกัน,นวันนี้จะเอาเรื่องอาคาตินะอาคาติก็คือการสร้างให้มีอาคาติต่อกันอาคาติหมายความว่าพอเห็นดีเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องบ่ดีก็คือว่าความคิดอาคาติความคิดอาคาติมันก็มีระว่างมู่เพื่อนมีระว่างซาก เข้าพันอิสระต่างๆเอาเอินว่าอคติเข้าประเด็นเลยก็คือว่าอคติระว่างลาวไทยแนะแมนถึกสร้างมานานแล้วคนไทยเองกับพญ,ญายมามีอคติกับคนลาวเอาอกสิได้ยินเปล่าสก,กายไล์เราเาว่าคนเล่าแล้วมันผิดมองไหนเป็นเล่าแล้วมันผิดหัวไผก็คือลาวพญ,ญายาโตตานพญ,ญายาอธิบาย ควมที่เป็นอคติพวกดูทู่เหย,ยียบยามกันอคติต่อกัดมันมาดลลาวอิสานไทยพญ,ญายามแยกกันพญายามแยกออกระว่างลาวระว่างไทยไทยเองก็พญายามปลุกระดมพญายามแยกมาดนเลยนะมาดนแล้วอันนี้บริติคนลาวเฮามุมมองของคนไทยที่เบื้องลาวเขา กับโบรไม่ทั้งหมดทุกคนเอาต้องแยกออกว่ามันโบรไม่ทั้งหมดทุกคนเบิ so it it ES, sprechen, ้งคนลาวเฮาก็คือว่าต้อยตำตำต้อยฉะนั้นคนลาวก็พยายามมีอคติกับคนไทยที่คนไทยเบิ้งเฮาแบบนั้นมันเลยมีคําว่าอคติในเมื่ออคติเป็นที่ตังแล้วนะเวลาเฮาเบิ้งเวลาเฮามองกันจะมองแบบอคติลดอ่คือจะอธิบายบ้าง เวลาคนไทยเพิ่นมาเที่ยวบ้านเราเพิ่นลงเนีางเพิ่นว่าอน่างกุ้มที่มีความคิดอคติน่นนะกับพันญญมดึงเรื่องราวนั้นว่าเพิ่นเบาให้เห่าโลดมีอคติต่อกับเพิ่นโลดมันเลยเป็นประเด็นมันเลยเป็นปัญหาต่อกับพวกเหาฉะนั้นเหาต้องเข้าใจว่าเหาเองจะได้เพิ่งพาเพิ่น หลายกลัวเพิ่งเพิ่งพาเฮาราว่างเราไทยเนาะเฮาต้องเข้าใจว่าเฮาเองได้เพิ่งพาเพิ่นหลายกลัวเพิ่นเพิ่งพาเฮาก็มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ความได้ขายมียอดขายหลายขึ้นเอ่อเพิ่มยอดขายขึ้นเพิ่มรายรับขึ้นแต่เพิ่นคาดเฮาเพิ่นกับโบายแต่ว่าถ้าเฮาคาดอาหารการกินคาดหลายสิ่งหลายอย่างทึก ตัดคาดสมมติว่าจากเพื่อนนี่เฮาลำบากเลยเฮาลำบากอันนี้คือความจริงบบมนันไปยอเพื่อนโบมันมาคม่อมโตอันนี้คือความจริงจริงที่ยากอธิบายว่าเฮาควรเฮาควรเข้าใจเฮาควรเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความเป็นจริงและเข้าใจการเพิ่งพาอาศัยกันยนู่นะถ้าหากว่าเฮาฮูแล้วว่าเฮาเพิ่งพาเพิ่นเฮาก็ต้องยอมว่าเพื่อน ก็มีอันดีให้กับเขาเนาะสิเอิญ่าบุญคุณกับ่าแมนอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างหลายอันเนาะตลอดทอดการท่องเที่ยวถ้าเพื่อนมาเที่ยวบ้านเขาเพื่อนก็นําเงินตาของเพื่อนมาให้เขาเให้เงินตาลั่งเข้าประเทศเขาให้มีเงินบาทเข้ามาประเทศเขามันก็มันก็จะช่วยเศรษฐกิจของเขาและบับน,นี้ถ้าเขาเห็นคนไทยแล้วเขาไปตีลวดกวดเพียนทุกคน มีอคติต่อโลดสมบ์ว่าและก็ขึ้นพระเจ้านี่บโบู้จักหยังอาหารการกินค่ารถค่ารางตุกตุกติกต๊กติ๊กอยกขึ้นเท่าไรก็ขึ้นอยากวาเท่าไรก็ว่ามันเทดให้บรรยากกาศของการท่องเที่ยวนี่มันมันเนาเ่าเหม็ดเ็ดให้สภาพแวดล้อมของการท่องเที่ยวนี่มันมีกลิ่นอายที่เน่าเหม็ดมันบูดีคันมันบูดีแล้วเพิ่นกับมีอคติต่อเฮาว,ว่าเฮามีอคติต่อเพิ่น ถ้าตั้งฝ่ายตั้งมีอคติต่อกันมันก็ล้นแล้วแต่เป็นผลลบฉะนั้นกอยากให้คนลาวเฮาทุกคนนี่เข้าใจและกัฮักแพงกับข้าพเจ้าคิดว่าการท่องเที่ยวของบ้านเฮานี้เกือบมดทุกการท่องเที่ยวกับอาศัยได้อาศัยนักท่องเที่ยวไทยได้เพิ่นมาเพิ่นกันลวนแล้วแต่นำเงินเข้ามาให้เฮาเพิ่นบบได้มาเฮ็ดเนี่ยเสียเสียให้หายอย่างไรดอก เพิ่นเว้าเพิ่นว่ามันก็มีทางกุ้มคนที่ดีกุ้มคนที่บ่ดีแยกกันออกบางคนก็ตั้งเว้าให้เฮาบางคนก็ตำหนิเฮาเพื่อให้ฮู้เพื่อให้เฮาได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ต้องขอบใจเพื่อนออกับแม่นว่าทุกอันละมันเป็นตีลวดกวดเทียงกันหมดแล้วก็ปีอคติต่อกันแบบนั้นข้าพเจ้าบ่เห็นด้วยฉะนั้นก็อยากให้คนลาวเฮาทุกคนนี้เข้าใจและกา ฮักแพงกับ